ง่ายทุกคนหายไปนานเลยนะ แล้วผมกลับมาแล้ว ในฐานะคนธรรมดา ซึ่งที่หายไปก็เพราะขี้เกียจ ฟังไม่ผิดหรอกขี้เกียจ แล้วก็ไปพัฒนาการทำแอนิเมชันมาด้วยนะ ก็ นั่นแหละ โอเค มาเข้าเรื่องมาสคอตกันดีกว่า มาสคอตคืออะไร มาสคอตคือตัวละครที่ใช้เป็นตัวแทนของเราโดยมาสคอตไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไปก็ได้ จะเป็นปลา จะเป็นนกหรืออะไรก็ขอให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราก็พอครับ และผมขอแนะนำให้ดูพวกอนิเมะกับมังงะ ดูเพื่อให้เกิดจินตนาการนะ ไม่ใช่ไปก๊อปคนอื่นเข้ามานะเว้ย ไม่ดีนะ หาทำ และต่อกันเลย มาสคอตเนี่ยเราควรออกแบบหน้าตาชุดสัก3ชุดเอามาเลือกกันนะ เช่น ถ้าชุดไหนมันเหี้ยก็ทิ้งไป ถ้าเกิดชุดไหนมันดีก็เก็บไว้อะนะ ซึ่งแน่นอน เราเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ จบ